Have you ever noticed that the world is getting hotter every year, and natural disasters are occurring more frequently? These events are not coincidences, but rather the result of climate change. This change not only affects the environment, but also impacts our economy and way of life. However, we all have a role to play in responding to climate change. The Bangsaen Startup Project is an important step in preparing society to face the changes happening around us. It focuses on developing ideas and innovations that can reduce the impact of climate change and create a sustainable society in the future, while also promoting economic growth. Next, we present the ideas and business ventures of students from BuraphaUniversity in the course of Strategic Management, BuraphaBusinessSchool with 30 teams, all based on the concept of SDG 13, Climate Action.
มะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในหลายประเทศ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหาร เครื่องดื่ม และเครื่องสำอาง ในกระบวนการแปรรูปมะพร้าว มักเกิดกากมะพร้าวเป็นของเหลือจำนวนมาก ซึ่งหากไม่มีการจัดการที่เหมาะสม อาจก่อให้เกิดปัญหาในด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆ ตามมา
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ 1 ครับ ปริมาณขยะจำนวนมากครับ 2 ครับ ย่อยสลายได้ช้าครับ 3 ครับ การเผาทิ้งครับ ผลกระทบนะครับ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ การสะสมของขยะที่ก่อเกิดความไม่เป็นระเบียบและปัญหาทัศนียภาพ การย่อยสลายช้าอาจก่อเกิดพื้นที่เสื่อมโทรม มลพิษทางอากาศ การเผาขยะมะพร้าวปล่อยก๊าซเรือนกระจก เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ และมลพิษอันตราย เช่น ฝุ่น PM 2.5 ผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์นะครับ กองขยะที่ไม่ได้รับการกำจัดอาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรค แมลง และสัตว์รบกวน มลพิษจากการเผาขยะส่งผลต่อโรคทางเดินหายใจ
จากปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้น เราจึงได้ทำบริษัท Tagtree ขึ้นมา ซึ่งเป็นบริษัทที่รับออกแบบผลิตป้ายแท็กสินค้ารักโลก ให้กับ Eco Friendly Product ที่สนใจผลิตป้ายแท็กสินค้าที่เป็นวัสดุธรรมชาติ โดยมีความพิเศษซ่อนอยู่ภายในตัวของป้ายแท็กก็คือ มีเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมเจริญเติบโต เป็นต้นไม้ที่สามารถสร้างออกซิเจนให้กับโลกได้ เป้าหมายของธุรกิจนี้ คือการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้า และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมสนับสนุนให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกอย่างยั่งยืน ผลิตภัณฑ์ Tagtree คือป้ายแท็กสินค้าปลูกได้ ผลิตจากกากมะพร้าว และฝังเมล็ดพันธุ์ เพื่อสามารถนำไปปลูกได้ ซึ่งจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นั้น คือป้ายแท็กที่สามารถปลูกได้ เป็นวัสดุจากธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยจะมีการออกแบบเฉพาะตัวที่สะท้อนถึงคุณค่าของแบรนด์ลูกค้า กลุ่มลูกค้าหลักของเรา เป็นแบรนด์รักโลกที่มีความต้องการในการสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์ โดยการทำการออกแบบและผลิตป้ายแท็กให้กับแบรนด์ต่างๆ ที่มีความต้องการในการสร้างภาพลักษณ์ส่งเสริมการรักโลก และการใช้วัสดุธรรมชาติ Tagtree ป้ายแท็กสินค้าที่ไม่ใช่ป้ายแท็กธรรมดา แต่เป็นป้ายแท็กสินค้าที่มาจากวัสดุธรรมชาติ และสามารถนำไปปลูกได้ ช่วยให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ได้อย่างยั่งยืน